อ๋อมาหาโอดินแล้วนะครับที่จินนุนกากาบ โอดิน จะได้พบกับท่านแล้วสินะข้ามีหอกท่านด้วยนะรู้ไหมพลังของท่าน โอ้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นผู้สร้างหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับนะ แอเลนแอนดรูคริสติน คอรีคอสตา แดเนียลเหรอดอน ไม่อ่านนามสกุลนะครับนะเพราะเดี๋ยวออกเสียงผิดโอ้ใช่ใช่ใช่ถ้าอยู่กันเอ้าแล้วทำไมคนนี้หัว <laughs> ทำไมคนนี้หัวขาดฮันเตอร์ ฮันเตอร์คุณฮันเตอร์หัวขาด ทีมงานครับคุณไม่ชอบอะไรคุณฮันเตอร์หรอทำไมคุณฮันเตอร์หัวขาดวะเนี่ย โอ้โหทีมงานเยอะมาก แต่ก็ถูกต้องแล้วนะครับเกมเกมหนึ่งใช้คนสร้างเยอะเยอะมากอยู่แล้วนะมาเจอโอดิน อือหือ น่าจะเป็นทีมสร้างนะขอลงไปดูทีมสร้างอีกที <laughs> ขอลงไปดูผู้พัฒนาก่อนผู้มันผู้พัฒนาอยู่แล้วแหละครับคิดว่า เฮ้ยวิลเลียมและวิลเลียมมัม วิล dad what the hell โอ้โหวิลเลียมนี่คุณทั้งคุณวิลเลียมและคุณแม่ของคุณวิลเลียมก็ทำด้วยเนี่ยช่วยกันทำทั้งคู่เลยเหรอ โอ้ my god แล้วคือไม่ แล้วคือเขียนว่าวิลเลียมมัมอะไรวะเนี่ย วิลเลียมมัมเฉยแพทริกดิฟ โอเค อุ้ยหลายแถวด้วยนะประเด็น แต่ก็ไม่แปลกเท่าไหร่อ่ะอย่างที่ผมว่าไปแหละแล้ว เดี๋ยวนะหรือสามคนนี้เขาเป็นครอบครัวเดียวกันวะวิวนี่คือวิลเลียมปะวิว dad เนี่ย อันนี้วิลเลียม mom วิลเลียม ชื่อเขาอ่านว่าอะไรวิลเลียมวิลเลียมเพอร์ราไหมเพอร์ราน่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีวิลเลียม mom วิว dad เดี๋ยวนะ <laughs> อะไรวะ โอเคแต่ทำไมคุณฮันเตอร์ถึงหัวหลุดอยู่คนเดียวอะงง โหดร้ายมากเลยเอาโอเคกูมาพบโอดินก่อน โอดิน หรือว่าจริงๆท่านจะเป็น director ของเกมนี้กันแน่นะ ท่านเป็น director ของเกมนี้ปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่างเอาเรื่องเลยเอาหน้าผู้สร้างมาใส่เป็นรูปปั้นไว้ที่โถงโอดินด้วย ข้าจะได้ไปแล้วสินะ สุวาลา โอดิน พระองค์ เจอแล้วนะครับ
Þóra,
ทอรา
var sár
เจ้าได้ตายในการตายที่ไร้เกียรติ
en hugrekki þitt og þrautseigla
แต่ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเจ้า
hafa leitt þig um langan veg.
ก็พา เจ้ามาได้ไกลเหลือเกิน
Í þessu gapandi tómi
ในโลกแห่งความว่างเปล่า นี้เจ้าได้เดินทางข้ามผ่านดินแดนต่างๆ
hefur þú ferðast um öll ríki, fundið rúnirnar,
ลูนทั้งหมดได้ถูกค้นพบ
sigrað jötnana.
และเหล่า Jotun เองก็ได้ถูกกำราบ
Það var ég,
ตัวข้าโอดิน
Óðinn,
จะให้โอกาสที่สองแก่เจ้า
sem gaf þér annað tækifærið þar eð blóð Þórs flæðir um æðar
แด่เลือดของทอที่ไหลเวียนในกายเจ้า
Láttu þessa miskunnargjöf
ขอให้พรเหล่านั้นช่วย เจ้าในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย
aðstoða þig í lokabardaga þínum þar sem ég,
และตัวข้า
alfaðirinn,
บิดาแห่ง ทวยเทพ
mun vera lokaóvinur
จะเป็นคู่ต่อสู้ขั้นสุดท้ายของเจ้า
Búðu þig undir bardaga, Þóra.
What the fuck จงเตรียมตัวไว้เถิดทอรา
Ekki mistakast að ávinna þér
จงอย่าทำพลาดที่จะทำให้พระเจ้าพอใจ
hrygg goðanna.
อ้าว กูต้องสู้กับโอดิน อะไรวะเนี่ย เป็นบททดสอบสุดท้าย แล้วตอนที่บอกว่าเลือด โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่อย่าบอกนะมีเลือดสองหลอดไอ้โอ้ย หอกแม่งโลมมิ่ง พระองค์อะไรวะเนี่ย แล้วทำไมถึงต้อง โอเค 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 เลือดหลอดเดียวนะครับ ยังโอเคอยู่ นึกว่าสองหลอดโอ้ยหอกแม่งโลมมิ่งได้ แล้วจะทำยังไงวะน่ะ โอเค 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 มันโลมมิ่งก็จริง แต่มันยังยังอยู่ในระดับที่หลบได้อยู่นะครับ โอ้โห แต่หลบโคตรยาก เดี๋ยวต้องใช้ความเร็วหลบแล้วล่ะ ไอ้หอกเนี่ย ไอ้ไอ้หอก ไม่ได้ด่านะเว้ย โอ้โห ต้องหลบเร็วมากเลยอะ เดี๋ยว หอกมันกลับมาหรือยังวะเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เหมือนจะมีแค่ move โจมตี move เดียวอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ move ต่อ move อื่น แล้วก็แค่แบบบินบินหนี ลองเชิงอยู่ เอาพระองค์ อย่าลองเชิงนานดิเฮ้ยเอาลองลองเชิงเป็นนานๆก็ได้ ให้โอกาสผมตีฟรีกัน อย่าปาหอกออกมาก็พอนะ ไอหอกนี่แบบกูยังหาวิธีหลบไม่ได้เลย หลบอย่างยากเว้ยลงไปกลางโถงแล้วครับ มีแนวโน้มว่ากำลังจะทำอะไรบางอย่าง โอ้ย อือหือโอ้โห อันเดียวกูก็ไม่รู้จะลงมือยังไง โอเค กันเลย ไม่รับแล้ว แฮมดาว อุ้ยรับได้สองอัน แต่รับได้ไม่ถึงสาม พระองค์ องค์โหดร้ายจังวะ แย่ละ ผมว่าผมต้องไปแกะแก๊สแก๊สแล้วทุกคน แก๊ส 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 โอ้โห กูเร่งความเร็วแล้วมันยังหลบไม่ได้อีก อ้าว โอ้ย โอ้ย เฉียด โอ้โห
Þér hefur mistekist að ávinna.
เจ้าทำให้พระเจ้าผิดหวัง โอ้โห พระองค์ มึงดูหอกโลมมิ่งพระองค์เดียว หอกโลมมิ่งพระองค์แม่งอย่างโกงเลยชิบหาย โอ้โห หอกโลมมิ่งแม่งเอาเรื่องจริงๆครับทุกคน หอกโลมมิ่งนี่กูแบบกูตืบเลยอ่ะ <laughs> กูจะหลบยังไงวะเนี่ยหอกโลมมิ่งพระองค์เนี่ย โอ้แล้วสคริปต์ยาวด้วยไงประเด็น ขอทุบเลยได้ไหมจะได้เริ่มเลย อ้าวอ๋อแค่ยังชั่วที่พระองค์ไม่พูดซ้ำเพราะพระองค์พูดโคตรยาวเลย ขอเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบที่ดาวโลกเขาสอนมาอย่างนี้ แต่ว่าหลอดพลังชีวิตพระองค์ก็ยัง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 อยู่ในระดับที่ได้อยู่นะครับแค่ว่าต้องหาจังหวะตีแค่นั้นเองแต่หอกโลมมิ่งนี่แบบแม่งอย่างเอาเรื่องเลย อ่ะน่าจะต้องตีทีนึงแล้วก็หาทางหลบหอก โอเค เราต้อง เราต้องเราเราต้องดูจังหวะหลบดีๆอ่าอ่าแบบเนี้ยแบบเนี้ยไม่ใช่แบบเราหลบได้เลยแต่เราต้องหลบในจังหวะที่มันจะถึงตัวเราเป๊ะๆเพราะถ้าเราหลบเร็วเกินไปถ้าเราหลบเร็วเกินไปมันก็จะเลี้ยวตามนะครับ อ่าโอเคโอเคกูได้ละกูรู้วิธีหลบหอกโค้งละ อืม เอาพลังของพระองค์เองไปเอ้าชิบหายแล้วใช้ผิดพลัง อ้าวโอเค ฮึบโอ้ย ฮึบโอเคฮึบโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ตีเลยฮึบโอเค ฮึบโอเค เอามันไม่ได้มีสามอันเหรอฮึบโอเค โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์พระองค์พระองค์ผมผมว่ามันชักจะเยอะไปหน่อยแล้ววะมันมันชักจะเยอะเกินไปหน่อยแล้วโอ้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  โอ้โหกูไม่มีจังหวะตีเลยครับพระองค์แม่งปาไม่ พักเลย
Þér hefur mistekist að ávinna þér.
นอกจากมันจะโลมมิ่งแล้วมันยังมีทุกอันอีกคือพระองค์ผมผมเข้าใจนะว่าตอนเนี้ยผมเข้าใจแล้วว่าไอ้หอกนั่นนะมันสามารถหลบได้แต่ประเด็นคือถ้ามึงปามาเยอะขนาดนั้นน่ะกูอาจจะหลบได้ก็จริงแต่กูก็ตีมึงคืนไม่ได้ไงแล้วแบบนี้ชาติไหนมันจะจบอ่ะ แต่ว่าไอ้หอกโลมมิ่งแบบนี้น่าจะใช้โลกิได้นะครับน่าจะใช้โลกิพลังโลกิล่อได้ พลังร่างแยก อ่ะด้วยมูฟตอนนี้ผมว่ามันพอเป็นไปได้อยู่แหละ การหลบหอกนะ แต่มันจะแล้วทำไมตาแรกๆที่สู้ถึงไม่ได้เจอหอกหลายอัน ผมไม่แน่ใจบางทีเราเราอาจจะตีได้ก็ได้ครับหอกผมขอลองนะ เพราะมันต้องทำลายได้อะ โอ้ยไม่ทัน action ตีแรงไม่จบ อ๋อถ้าหอกมันโดนเรามันจะหายไป แต่ถ้ามันไม่โดนเรามันจะไอ้นี่มันก็จะยังอยู่ของมันอย่างนั้นนั่นแหละ อุ้ยงั้นก็เหมือนว่าถูกสร้างมาเพื่อให้รับพลังโลกินะครับโอ้ยอืมพระองค์กูติดตีนพระองค์อ่ะโอ้ยพระเจ้าช่วยพระองค์ แม้ตอนกูจะตีนี่แม่งบิน <laughs> พอกูจะตีนี่บินอยู่สักใกล้เชียว เอ้ยพอพอจะตีนี่บินไปสักไกลเชียวแต่พอจะหลบนี่แบบอยู่อย่างใกล้อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบโอ้ยฮึบอะไรล่ะไม่ไม่หลบไม่พ้นไอเวนวิรูน อะตายยังไม่ทันได้ใช้โอ้โหมีเรียก โอ้ spoil นะครับนะมีเรียกเทพเทพองค์อื่นลงมาด้วย แต่น่าจะเป็นการเอ่อเรียกมาแล้วก็ใช้พลังทีละตัวอะไรประมาณนี้นะผมว่าน่าจะใช่ โอ้โหพระองค์พระองค์อย่างเอาเรื่องเลยแค่หอกนี่กูกูแทบจะไม่รอดละแต่หอกนี่เราน่าจะใช้พลังโลกิได้นะครับผมว่า มันใช้โลกิแหละผมว่ามันมันมันน่าจะทำมาเพื่อให้เราใช้พลังของโลกิอ่ะเพื่อรับหอก แต่ว่าเพราะพลังมันมีแค่ใช้ได้แค่สองครั้งถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะใช้ในจังหวะที่แบบอ่ะถ้าเราหลบหอกได้เยอะๆอ่ะแล้วมันมันเริ่มมีเยอะเกินไปแล้วอ่ะก็แบบใช้พลังโลกินะ เพราะพลังโลกิมันจะรับ damage ได้ เป็นเวลานะครับนะ ฮึบโอ้ยฮึบอะไรล่ะไม่โดนไม่พ้น ปามาเลยพระองค์ ผมมาไหวชิวอยู่แล้ว โอ้ย มาต่อไปต้องโฟกัสกับการหลบหมับเขาให้หลบแล้ว เอ้ยหลบแล้วหลบลายลาโดนตีน โอเค โอเคไม่โอเค โลกิ รับหอกพระองค์แทนผมที อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าจะโค้งมาหากู โอเคโลกิใช้ได้ อ่าถ้าเกิดว่าหอกมันล็อกเป้าไว้แล้วแล้วแบบ อ่ะรับดีกว่า อันนั้นพลังอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย โอเคแต่ก็แต่ก็ไอ้นี่นะครับแต่ก็ยังยังเป็น โอเคอันนี้มาทีละดอก อันนี้เราจะหลบได้ปะ เอาหลบได้ อันนี้พลังอะไร โอ้ยอ๋อโอเคโอเค โอเค ผมหลงนึกว่ามันจะไอ้นี่มันจะแบบ ไม่ได้การแล้ววะรับดีไหม รับดีกว่า โอ้โหผมนึกว่ามันจะพุ่งมาหาผมสองอันแย่แล้วตอนนี้ผมทำลายไปอันนึงครับแต่อีกอันนึงยังไม่ได้ทำอีกอันนึงยังอยู่ มาพระองค์ต้องเอาจริงแล้วล่ะ พลังทอแม่งโคตร โอ พี เลย อุ้ยโอ้ลืมดู ชิบหายแล้วพระแม่ช่วยด้วยพระแม่ช่วยด้วยรัวๆเลยโอ้โหไม่ไม่โดน เดี๋ยวยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ปาหอกไปเอาหอกของท่านเองกันอะไรไปเอ้ยหอกมาล้มมิ่งด้วย อุ้ยตอนนี้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้โห
Þér Mistekist að ávinna þér
โอ้โหตีทีเดียวผมนึกว่าผมจะรับ damage ไหวหอกแมลงโอ้โหหอกแมลงกว่าที่ผมคิดอ่ะแต่ได้แล้วล่ะผมว่าผมว่าได้ละ คือจริงๆก็ไม่รู้อ่ะมันก็อยู่ที่ดวงด้วยว่าเขาจะออกท่าอะไรมาถ้าเขาออกท่าหอกบ่อยๆมันก็ไม่ไหวนะครับนะเพราะว่า คือหอกอ่ะมันจะมันจะอยู่อย่างของมันอย่างนั้นเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ไม่โดน damage อ่ะเพราะงั้น ท่าที่ใช้รับหอกได้มันก็มีแค่ท่าของ แฮมดอลกับท่าของโลกิอ่ะแค่นั้นนะครับ แต่โอเคพลังของทอใช้ได้ ถ้าเกิดจังหวะที่มีจังหวะที่ดีก็ควรใช้พลังของทอให้มันเยอะๆไปเลยเพราะมันมันมันแรงมากเลยนะเท่าที่ดูค้อนของทอเนี่ย โอเค โอ้พลังหอกของพระองค์นี่มันยอดเยี่ยมขนาดนี้เองแม่งแล้วล่ะ <laughs> แม่งแม่งโลมมิ่งด้วย อ่ะถ้าผมหลบสองได้สองครั้งหอกนี่มันจะหายไปไหม มันมีระยะเวลาปะตอนนี้มีสี่สี่อันแล้วนะครับหอก โลกิ โอเค โอเคมันเข้าโลกิหมดแล้ว โอเคหายไปหายไปแล้วทั้งสี่ดอกแล้ว อ้าวชิบหายใช้พลังเกอร์อะไรทีนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้นี้แล้วด้วย โอ้โห ขอกูทุบหน่อยเถอะอุตส่าห์ใช้มาแล้ว ได้ครั้งเดียวเองไม่คุ้มเลย โลกิ จังหวะที่เขาใช้ท่านี้เนี่ยแหละคือจังหวะที่เหมาะที่สุดนะครับที่จะทุบ อย่างน้อยได้สองครั้ง โอเคมากัปตันอเมริกาแคปตันอเมริกาไม่ได้ช่วยหรอกบอกเลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พลังอ๋อ โอเค ฮึบโอ๊ยไม่ทัน ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ค่อนข้างดีนะครับยังยังไม่ได้ใช้พระแม่อะไรยังเหมือนมีชีวิตสำรองอยู่ อุ้ยเรียกเรียกใช้สองพลังพร้อมกันได้ด้วยเหรอ โอ้โห โอเคผมว่าผมน่าจะชนะแล้วล่ะ เพราะตอนนี้พลังทอยังไม่ได้ใช้เลยหอกก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ เอาเฮ้ยกูปาไปไหนของกูวะน่ะเฮ้ยโอ้โหหอกโลมมิ่งแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะเดี๋ยว มันโลมมิ่งครับทุกคนมันโลมมิ่งจริงๆด้วย โอ้โห จบแล้วท่านลาก่อนโอ้ยเกือบนิดเดียว จบแล้ว ใจจริงก็อยากเห็นท่านใช้พลังของไททันให้ครบทุกทุกตนนะครับแต่ว่าไม่น่าจะยืนไหว
Hefur áunnið þér gildi goðanna.
เจ้าทำให้พระเจ้าพอใจ โอ้ อะไรอะ อุ้ยวอลคิรี อันนี้คือวอลคิรีใช่ปะตามตำนานใช่ไหม อุ้ยแล้วเราก็ไปยืนกลางวง
Kom þú víkingur og sæktu verðlaunin.
มาเถิดวอลคิรี และรับรางวัลของเจ้า
Það var ég sem ferðaðist um Ginnungagap
ตัวข้า คือผู้ที่เดิน ทางข้ามผ่านจินุนกากาบ
og naut blessunar goðanna.
และได้รับพรจากทวยเทพ
Það var ég sem sigraði Jotna
ข้าคือผู้ ที่กำราบเหล่าโจทันในการต่อสู้ที่ทรงเกียรติ
í stórfenglegum bardögum og sannaði mig fyrir Óðni með því að ávinna mér sæti
ข้าพิสูจน์ ตนเองต่อโอดิน และสร้างที่ของข้าในวาฮารา
Ég er Þóra,
นามของข้าคือทอรา
Jötnabani.
ผู้พิชิตเหล่า Jotun Jotun โอ้ยจบแล้ว โอเคนะครับนะ อ่า ก็คือได้ขึ้นไปวาฮาราแล้วเนาะโอเค อ๋อจบแล้วโอเคจบสักที เอ้ยก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับนะโดยรวมๆก็ถือว่าเป็นเกมที่ เป็นเกมที่ โอเคเลยนะโดยรวมๆก็ถือว่าฆ่าเวลาได้นะครับสำหรับเกมนี้ Jotun วาฮาลาก็ บทสรุปโดยรวมทั้งหมดก็คือตัวเอกเราก็นั่นแหละมันก็เนื้อเรื่องก็เป็นเส้นตรงนะครับนะก็คือผ่านบททดสอบแล้วก็ได้ขึ้นไปวาฮาลาอย่างที่อย่างที่หวังนะครับก็ อันนี้ก็ ผมก็ไม่รู้นะโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ <laughs> มันมันเป็นอะไรที่แบบ เออ เป็นแบบ good แบบ good end อะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าโอเคถ้าเกิดว่าตามตำนานฝั่งที่แบบอ่า Viking อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เชื่อ Viking เขาก็เชื่อจริงๆอะครับนี่นี่นี่น่าจะเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรจุดมุ่งหมายสูงสุดแล้วล่ะในชีวิตน่ะเพราะงั้นอ่าถ้าเรามองว่านางเอกเป็น Viking นี่ก็ถือว่าเป็นบทสรุปที่ ending ending ได้ good ending ที่สุดแล้วล่ะอ่าดีที่สุดแล้วเพราะงั้นก็ โอเคก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะก็แค่เคลียร์อุปสรรค puzzle บ้างศัตรูบ้างบอสบ้าง <laughs> ก็มีหลายๆอย่างอะที่เราต้องรับมือผ่านไปเรื่อยๆจนมาถึงอ่าบทสรุปก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเอาจริงๆแล้วการเล่าเรื่องก็เหมือนว่าจะไม่ใช่จุดเด่นของเกมนี้หรอกเป็นในเรื่องของบรรยากาศกับฉากมากกว่าซึ่งก็อย่างที่ได้พูดไปหลายครั้งแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ อินในตำนาน Norse ศึกษาตำนาน Norse มาแล้วพอจะแบบรู้ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยการที่ได้มาเห็น สิ่งที่เราเคยได้ยินน่ะมาแบบหรือเคยอ่านมาแบบเป็นตัวอักษรอะไรเงี้ยแล้วแบบได้มาเห็นการตีความออกมาเป็นรูปภาพด้วยสไตล์ภาพแบบเนี้ยผมว่า ถ้าเป็น คนกลุ่มกลุ่มนั้นน่าจะแบบอินน่าดูอ่ะน่าจะแบบ พอใจมากๆอ่ะคงอิ่มน่าดูนะครับนะโดยส่วนตัวผมก็ อย่างที่ว่าผมพอจะมี ความรู้เรื่องอ่าตำนาน Norse บ้างเอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่ Norse หรอกครับผมค่อนข้างชอบตำนานเกี่ยวกับเทพนะครับนะผมก็ศึกษาหลายๆตำนานนี่แหละทั้งอ่าหลักๆก็พวกกรีกฝั่งกรีกฝั่งญี่ปุ่นฝั่ง Norse ฝั่งอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยอ่าที่เราจะพอจะเห็นจากสื่อมาได้อะเนาะก็ไม่ได้ลงลึกขนาดที่ว่าแบบจะศึกษาทุกตำนานอะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่ว่าอ่าอันไหนที่เราแบบพอเห็นมาบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็อ่านมาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็นคนที่ลงลึกอะไรนะครับมันก็มีบางอย่างที่อ่า element ในเกมนี้ที่บางอย่างฉากบางฉากผมดูผมก็แบบอ่าพอจะแบบนึกออกอยู่ว่ามันคืออะไรฉากบางฉากก็แบบไม่รู้เลยบางอันก็งงอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็มีบ้างนะครับนะแต่ว่าโดยส่วนตัวถึงแม้ผมจะแบบไม่ได้อินขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ เออผมว่ามันก็ดูดีอ่ะมันก็ดูตะการตาอยู่แต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบศูนย์เลยอ่ะผมว่าก็อาจจะ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับสำหรับเกมนี้ <laughs> ถ้าเป็นคนที่แบบศูนย์เลยอ่ะแล้วแบบไม่ได้สนใจเลยอ่ะผมว่าน่าจะงงจริงๆขนาดตัวผมเองตัวผมเองไม่ได้ถึงขั้นศูนย์นะผมว่าก็น่าจะแบบ ยี่สิบอะถึงสามสิบอะไม่ถึงห้าสิบด้วยยี่สิบถึงสามสิบนะครับนะจากร้อยผมว่าผมก็มีจุดที่งงหลายจุดอยู่นะ ถ้าเป็นคนที่แบบศูนย์เลยก็น่าจะแบบอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนที่เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของเกมเขานะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ ทำให้ มันดูดีอ่ะอ่ะเหมือนเป็นข้อดีของเกมนี้แล้วกัน เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจในเรื่องนี้เลยอ่ะผมว่าก็อาจจะไม่ได้ชอบเกมนี้เท่าไหร่ โอเคโดยรวมๆก็ถือว่าเป็นเกมที่ ไม่ได้น่าจะไม่ได้ตอบโจทย์กับคนทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบอ่าชอบเกม เสพบรรยากาศไม่ได้คิดมากอ่ะไม่ได้ ขี้สงสัยแบบกูต้องรู้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นแบบเพลินๆไปก็ได้ครับเรื่องความ challenge ในการตีบอสอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ได้มากขนาดนั้นผมผมคิดว่าน่าจะไม่ได้มากอ่ะถ้าถามถ้าเอาความเห็นผมโดยส่วนตัวเลยนะผมจะใช้คำว่าระดับหนึ่งแต่ว่าเนื่องด้วยตัวผมอ่ะไม่ไม่ใช่คนที่เล่นเกมแนวนี้บ่อยนะครับผมผมเป็นคนที่ reflex ช้ามากผมคิดว่าไอความสามารถในการเล่นเกมทำนองเนี้ยคือสู้กับบอสจับจังหวะอะไรเงี้ยผมน่าจะค่อนข้างสวะเลยเพราะงั้น ผมถ้าถามผมอ่ะผมจะบอกว่าระดับหนึ่งแต่โดยรวมๆผมอ่ะประเมินตัวเองไว้ว่ามันน่าจะอยู่ต่ำกว่าระดับมาตรฐานสำหรับความสามารถของตัวผมนะผมก็เลยมองว่าถ้าเอาโดยรวมๆอ่ะมันก็น่าจะอยู่ในระดับที่ ไม่ได้ยากน่าจะอยู่กลางๆกลางๆมากกว่าสำหรับเกมนี้ก็ ลองดูแล้วกันครับทุกคนดูดูจากที่ผมเล่นเนี่ยแหละถ้าเกิดเห็นแล้วแล้วรู้สึกสนใจก็เกมนี้ก็เป็นอีกอีกเกมหนึ่งนะที่ เหมือนจะมีใน Game Pass เหมือนกันหรือเปล่า เหมือนจะมีนะครับนะเหมือนจะมีแต่แต่ว่าอันนี้ที่ผมเล่นนี่มันอยู่ใน Epic นะครับนะไอ Epic ประชารัฐคือเขาแจกมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วเพิ่งมีโอกาสได้มาเล่นแต่ว่าตัวเกมก็ค่อนข้างเก่าแล้วผมคิดว่าถ้าเป็นใน Steam เนี่ยราคาน่าจะแค่ร้อยนิดๆนะครับถ้าถึงเวลาลดราคาก็ เป็นเกมที่ เล่นเพลินๆได้ครับอ่ะเล่นเพลินๆได้แล้วกันเอาจริงๆก็ คงจะอยู่ในเกณฑ์นั้นแหละสำหรับผมเกณฑ์เล่นเกณฑ์เล่นเพลินๆได้ถ้า ถามถึงความน่าซื้อนะโดยส่วนตัวผมอะที่เล่นจนจบแล้วก็ ไม่ไม่ใช่เกมที่ ต้องซื้อแล้วกันไม่ใช่เกมที่ผมบอกว่าต้องซื้อก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันนะอยู่ที่ความสนใจของแต่ละคนเลยเอาเอาง่ายๆถ้าเทียบกับ Planet of Lana ซึ่งเป็นเกมที่แล้วที่เราเล่นไปเนี่ยอันนั้นเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเข้ากับกลุ่มคนโดยรวมได้มากกว่านะครับแล้วก็อันนั้นคือ คือเล่นจบแล้วคือรู้สึกอยากซื้ออยากซื้อเลยสำหรับ Planet of Lana ผมเล่นผ่าน Game Pass นะครับตอนนั้นขอบอกไปก่อนคือเล่นจบคือแบบรู้สึกอยากซื้อเลยแต่ว่าสำหรับเกมนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แล้วกัน อ่ะโดยรวมๆมันก็มีกราฟขึ้นกราฟลงแหละด่านที่แบบ ชอบด่านที่แบบรู้สึกว่า mechanic มันน่าสนใจหรือด่านที่แบบผมรู้สึกว่าแบบมัน มันน่ารำคาญอะหรือบางด่านที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่มีอะไรเลยอะมันก็มีมันก็กราฟมันก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงพอสมควรนะครับตลอดเกมนี้แต่โดยรวมก็ ถือว่า เป็นเกมที่เล่นเอาเพลินๆได้ครับถือว่าเป็นเกมที่ สนุกสนุกแล้วกันอ่ะสนุกแหละก็สนุกแหละถ้าไม่สนุกผมเล่นไม่จบนะครับเอาจริงๆผมเป็นคนแบบนั้นนะถ้าไม่สนุกคือผมเล่นไม่จบจริงๆเว้ยผมเป็นคนเวียนหัวง่ายมากถ้าเกิดว่าผมเล่นเกมไหนไม่อินอ่ะผมเล่นจบไม่ได้แน่ๆผมเล่นแป๊บเดียวผมก็เวียนหัวแล้วแต่ว่าเกมนี้ก็สามารถมาจนจบได้นะครับมันก็มีช่วงที่เวียนหัวบ้างแหละแต่ว่า ก็สุดท้ายก็มาจนจบได้ผมว่านั่นก็น่าจะเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งแล้วล่ะว่าอ่ะมันก็สนุกในระดับหนึ่งแล้วกันนะ อืม สำหรับเกมนี้นะครับ Jotun และสำหรับ Jotun Valhalla ของเราใน part นี้ก็คงต้องจบไว้เท่านี้แล้วนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าไม่แน่ก็คงจะพักไปสัปดาห์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับนะแต่สัปดาห์ถัดไป เราจะมาเจอกับเกมอะไรอันนี้มี choice อยู่ในหัวอยู่ประมาณ สองสาม เกมนะครับนะ choice หนึ่งคือเกมที่จะพาเรากลับไปสัมผัสกับ ประสบการณ์สยองขวัญอีกครั้งอารมณ์คล้ายๆ Little Nightmare นะครับนะ <laughs> เป็นอารมณ์คล้ายๆ Little Nightmare เลยแต่ไม่ใช่ Little Nightmare นะอารมณ์คล้ายๆ Little Nightmare อันนี้ก็น่าจะพาเรากลับไประทึกได้เหมือนตอน Little Nightmare อีกครั้งหรือไม่ก็อาจจะเป็นเกมที่ แอคชั่นหน่อย หน่อยๆหรือไม่ก็อีกเกมหนึ่งที่คิดไว้ก็อาจจะเป็นการเปิดมิติใหม่นะครับนะของการไป slow life อย่างเป็นทางการ <laughs> แต่มันจะยาวไงประเด็นอันนี้ก็ไม่รู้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 คือมีเกมแบบอยากเล่นเยอะมากเลยอยากเอามาลงเยอะมากแต่ว่าก็ไม่รู้จะเอาไหนมาลงนะครับนะก็เลยโอเครอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเกมอะไรกันแน่แต่ก็ หวังว่าทุกท่านจะพอใจนะครับนะคอมเมนต์ไว้ได้ยังคอมเมนต์ไว้ได้อยู่คอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะถ้าอยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อมผมก็อาจจะ เอามาเล่นก็ได้นะครับนะงั้นก็ สำหรับ Jotun ของเราใน part นี้และเกม Jotun ของเราในครั้งนี้ก็คงต้องขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอขอบคุณที่ตามรับชมมาจนจบนะครับนะและไปเจอกันใหม่ในครั้งหน้าจะเป็นเกมอะไรรอรับชมนะครับนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วโชคดีครับทุกคนเจอกันใหม่